ปาราชิกสิกขาบทที่ 1 Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpanno sikkhaṃ apaccakkhāya dubbalayaṃ anāvikatvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, antamaso tiracchānagatāyapi, pārājiko hoti asaṃvāso. ก็ภิกษุใดถึงพร้อมด้วยสิกขาและสาชีวะของภิกษุทั้งหลาย ไม่บอกลาสิกขา ไม่ทำความเป็นทุพพลภาพให้แจ้ง พึงเสพเมถุนธรรม โดยที่สุด แม้ในสัตว์เดรัจฉานตัวเมีย ต้องอาบัติปาราชิก หาสังวาสมิได้ ต้นบัญญัติคือ พระสุทินกลันทบุตร วัตถุ คือ เสพเมถุนกับภรรยาเก่า อาบัติมีองค์สอง หนึ่ง มีจิตคิดจะเสพ สอง ยังองคชาตให้เข้าไปในมรรค มรรคคือ ปาก ทวารหนัก ทวารเบา อนาบัติมีหก คือ หนึ่ง ภิกษุไม่รู้ สอง ไม่ยินดี สาม วิกลจริต สี่ มีจิตฟุ้งซ่าน ห้า กระสับกระส่ายเพราะเวทนา หก อาทิกัมมิกะ ภิกษุต้นบัญญัติผู้กระทำเป็นคนแรก สมุฏฐานอาบัติเกิดขึ้นได้ด้วยสมุฏฐานหนึ่งคือ กายกับจิต